ต้องให้มันพ้นกระโหลกหัวมันด้วยนี่ พ้นแล้วพ้นแล้วอ่ะอีกนิดนึงเออพ้นแล้ว เออ คือหัวใหญ่แถวบ่เป็นตัวผู้คือเก่าบ่เนาะ
ปวดแล้วดึงไหม
เออ
ดึงออกมาแม่ดึงออกมา ดึงขาไหม
ออกมาเร็ว มันจะลุกมันจะลุกมันจะลุก
ไม่เป็นไรลุกเลยพ้นแล้ว ถ้าเท่านี้น่ะคือพ้นแล้วลูก โอเคเก่งมากลูกตบมือให้หน่อยตัวผู้คักคัก ตัวใหญ่ปั่นนี่
แม่
ตัวแม่ปะเท้าว้า ได้ลูกสาว ได้ลูกสาวสุดยอดเลยรอมานาน ได้ลูกสาวลูกได้ลูกสาว เก่งมากลูกเก่งมากคลอดง่ายมากเลย โอ้ ได้ลูกสาวโอ้แม่ปูดีใจมากเลยเด้นี่ แม่ปูว่าเคยได้ลูกตัวแม่จะเทียนเนาะว้าวโชคดีคักเอเลี่ยน
ลูกพันธุ์อะไรพ่อชื่อพันธุ์อะไรนะ
บิสนี่
บิทนี่ตัวมันออกโทนดำๆเหรอ ทำไมสีมันออกดำๆอ่ะ
บัสซี่บรัสซี่หรืออะไรสักอย่าง พ่อพันธุ์มาใหม่ โอ้เก่งมากลูกสาว
อ๋อแม่มันกัดสะดือแล้วบอก ดูดีๆดิ
พ่อไปเอายาม่วงก็
โอ้ยนั่งไม่โด่งเงี้ย ติดแต่ขาน้อยเว้ย
ดึงคอไปป๊อก
รอน้องวัว
เสือกเอาเสือกมาผูกด้วยครับแม่
6 ชั่วโมงอะ
ต้องเสือกผูกบ่
ผูกอะไร
ตัดบ่
มันขาดเลยมั้ย
เขาจะตัดบ่ เมื่อเราเงาเลยเหรอ
ไหน
เอาเลยเลย
หงายสะดือขึ้นนิด
ตัดบ่นี่
อย่าตัด
ตัดบ่
อุ้ยยาวอ่ะ
ต้องมัดเนี่ย
ก็สร้างเอ้า
ปล่อยปล่อย ระวังพ่อระวังวัวโขก
มันจะกิน
เมือง
เพราะมันจะกิน
ที่ดีบ้าง
มันต้องตัดด้วยผูกแล้วก็ตัดด้วยจะเกา
บอ
ไปเลย
ไม่แหงเน่ากับตอนไม่ฟังนะ
ผ่าไม่อีกแม่
ตัวห้องหมาเลยอะ
ไปเลยเหรอ
ต้องรอสักพักนะถึงจะลุกได้นี่
ใช่ตัวแห้งก่อน นี่อะไรคะ
ตัวเมียดิ คือหน้าน้อยแท้
ปลามันเนาะ
ขาน้อยขาไม่ใหญ่วะ ตัวเมียเหรอเท่านี้เหรอ
คลอดง่ายทุกทีคลอดยากกว่านี้อีก
ดม
เก่งมากลูกสาวเนี่ยฝันว่าได้ลูก